รับความเมตตาจากท่านพระสมุห์สมจิตอนุประธานฝ่ายฆราวาสครับ ท่านสจวันชัยรักษาสกุล สมาชิกสภาจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สจเขตนครหลวง ขึ้น
เลยที่สั่งมาเลยไปทดสอบแล้วที่จะทำ ไปทดสอบแล้วหน่วยงานนี่หรอ เออใครชอบเรียนเออนี่นะ ฮะลงแก
กราบนิมนต์ พระสมุห์สมจิตอนุโล เจ้าวาด
ยังไม่ทันเป็นเลย
วัดเทพจารย์ ขึ้นเป็นประธาน ในพิธีฌาปนกิจครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ แสดงความรักความอาลัยต่อสรีระร่างของคุณพ่อภิรมย์สิริ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ฌาปนกิจต่อไปครับ
โอ้แกมาหนักเลยมั้ง เราพ่อเป็นสิบคนแล้ว ไอ้ยังไงขาขึ้นไปยังไง
ได้ได้พูดเพชรบูรณ์
จำได้ไหมนะ
เพื่อความระเบียบเรียบร้อย ขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติเว้นระยะห่างตามสมควรครับ
ไม่ต้อง
วันนี้คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่าของท่าน เดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อภิรมย์สิริ ในครั้งนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ หากแม้